สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะไปเดินเลาะดู ต้นผักนะครับเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับของ วันที่เก้านะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดี๋ยวเราไปเดินเลาะป่ากลางคืนกัน นี่คือระบบการทำงานกลางคืนทั้งคืนทั้งวันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเพี้ย มอง ตัวนี้ก็ ตัวนี้คือระบบตู้ปลานะครับเดินก่อน ระบบตู้ปลา ใส่ปุ๋ยปรับน้ำนะครับกลางคืนก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูรากกันนะครับรากกลางคืนสำหรับเรดโอ๊ก นะครับก็จะเป็น รากสีขาว ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้โอเคดูกิน นี่ปรับน้ำเสร็จก็เหลือประมาณนี้ตอนเช้าค่อยเติมนะครับเวลาร้อน นี่เรามาดูรากกิน รากกิน ก็ไม่ค่อยเหมือนเรดโอ๊กเท่าไหร่ เพิ่งเพิ่งเริ่มออกแต่เขาจะตั้งตัวช้ากว่า เรดนะครับกิน เรดนี่จะพุ่งไวสวยเร็ว ไป ไปดูโต๊ะลอยแล้วก็ป่าใหญ่ นี่โต๊ะลอยที่เราลอยเบี้ยแล้ว เบี้ยชุดนี้จะมีครบนะครับ Red Oak Green Oak แล้วก็ Red Coral แล้วก็ฟิเลนะครบครบสี่ตัว ตามตลาด อันนี้กำลังขึ้นแล้ว กำลังอันนี้เบี้ยอนุบาลหนึ่ง เดี๋ยวดูอนุบาลสองนะครับนี่คืออนุบาลสอง ดูรากเข้าก่อน อนุบาลสองรากก็จะประมาณนี้ ดูโต๊ะอนุบาลหนึ่ง บาลหนึ่งวันนี้ ใส่น้ำเปล่าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ดูเรดโอ๊กโต๊ะใหญ่ อันนี้ปลูกได้หลายวันแล้วล่ะนะครับเรามาดูรากกัน รากเขาค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างโอเคนะครับผม ยังไม่มีหลังคานะครับโดนแดดเต็มที่ก็เลยออกสี เข้มๆนะครับ กลางคืนเราก็จะเลาะดูว่าน้ำไหลไหมนะครับ เราก็จะเห็นน้ำตรงนี้ ตรงไหนมันตันก็ใช้เหล็กเคาะเดี๋ยวดูรากกิน รากกินก็ โอเคนะครับพอโตแล้วเขาจะดีเองนะครับกินแต่ว่าต้นเล็กเมื่อกี้ ก็เพิ่งเริ่มต้น แสงอาจจะไม่พอนะครับ กลางคืนแสงไม่พอ อ่ะโอเคคราวนี้แล้วก็ กลับ ดูบรรยากาศกลางคืน กลางคืนกับกลางวัน อันนี้คือโต๊ะกลางนะครับ โต๊ะกลางบ้านก็จะอยู่โน่น เดี๋ยวขอดูอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือ บริเวณกลางคืนก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นละ โอเค ประมาณครึ่งเดือนน่าจะได้ ประมาณครึ่งเดือน สิบห้าวัน แต่ว่าตัวโน้นได้ละนะ ตอนนี้น่าจะ ประมาณวันอาทิตย์นี่แหละ เรดโอ๊กตัวนี้ นี่ถือว่าค่อนข้างโตแล้ว ถือว่าโตแล้วล่ะ น่าจะประมาณเสาร์อาทิตย์นี่แหละ คือ ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้คือเลดคอนะครับ เลดคอจะออกแดงแดง แดงแดงนะครับเลดคอ อันนี้ทำช้ามาก ช้านะครับ โตช้าแล้วก็เบา แต่ว่าตลาดต้องการมากตัวนี้ นี่กินเอาไว้ทำพันธุ์ โต๊ะนี้ไว้ทำพันธุ์ อ๋อตรงนี้คืออนุบาล โต๊ะลอยอนุบาลห้าโต๊ะ ห้าโต๊ะเขาจะครอบคลุมประมาณ สี่สิบห้าสิบนะครับ อ๋อโอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ให้ ชมบรรยากาศของการเลาะต้นผักยามค่ำคืนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง แนวดีพรมศรีแล้วก็ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ